สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมา เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะวันนี้ก็นะครับ แนะนำนะฮะรถระดับผู้บริหารมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะใครที่กำลังมองหานะครับกับเจ้าตัว All New Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว ก่อนตัวท็อปสุดนะครับนะตัวนี้จะเป็น สองจุดห้า Hybrid Premium Auto ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับตัวท็อปสุดก็จะเป็นตัวพิเศษตัว Luxury นะครับซึ่งจะมีในส่วนของกระจังหน้าที่ดูดุดันกว่านี้แล้วก็ภายในจะได้เป็นนะครับ จออีกแบบหนึ่งนะครับใครที่กำลังมองหานะฮะรถนะครับเก๋งซีดานระดับผู้บริหารสวยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงประมาณ สี่แสน กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะครับสำหรับนะครับคันนี้นะฮะค่าตัวนะครับผมเปิดขายอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนนะครับสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนนานได้สูงสูงสุดถึงเจ็ดปีนะครับอ่าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้ได้เลยนะแต่ต้องมีรายได้นะครับคันนี้ถ้าจะซื้อฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทต้องมีรายได้ประมาณสี่หมื่นขึ้นนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเรามีในส่วนของบริการนะครับ ขับรถไปให้ดูที่บ้านนะฮะแต่เงื่อนไขนะครับจะเป็นยังไงลูกค้าลองทักเข้ามานะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่เราจะไปชมนะฮะก็รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะลูกค้าจะได้ไม่พลาดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตามมาครับผม อ่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับกับเจ้าตัวนะครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นรถเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ค่าตัวประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับประมาณ สี่แสน กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะขับดีขับมันแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอ่ามันเป็นรถนะครับ สองระบบนั่นเองนะครับเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินกับตัว Hybrid นะครับบอกได้เลยว่าเครื่องเงียบนะครับดูแลง่ายนะครับแล้วก็นะครับในส่วนของการศูนย์บริการก็เยอะนะครับตัวนี้นะครับเลขไมล์นะครับอ่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอ่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ใครที่หาอยู่นะก่อนหน้านี้ถามกันเข้ามาเยอะนะครับก็เลยจัดมาให้นะครับเรามีอยู่สองคันนะ ก็เลยจัดมาให้เลยนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ นะฮะห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นหนึ่งนะครับผมประวัติศูนย์นะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่องเบนซิน สองจุดห้า นะครับสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้า สวยๆเลยนะครับนะไฟหน้าจะได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้ เห็นไหม นะนี่ daytime running light มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะครับกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้ากับกันชนหน้าเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับโลโก้จะเป็นสีนะครับดันกับฟ้านะครับมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะการันตีบอดี้โครงสร้างนะครับซื้อรถกับผมนะฮะไว้ใจได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นยาง Bridgestone นะครับ นะ Bridgestone Turanza นะครับนะยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะดิสเบรกสี่ล้อสี่อลลอยแบบนี้นะครับมีโลโก้ Hybrid มาให้นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้ากุญแจ smart keyless นะครับ นี่นะฮะ นะกุญแจจะเป็นแบบนี้นี่เลยนะครับกุญแจเป็นแบบนี้ อ่านะครับ นะนี่เลยแผงประตูนะครับ sealer ต่างๆเดิมๆนะฮะคุณลูกค้า นี่นะครับ นะตัวรถก็จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเดือนมกรานะครับ น็อตเดิร์ต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับสวยๆ นะครับรถสวยๆแน่นอนนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่มี ambient light มาให้ด้วยนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยสามารถนะครับปรับนะครับ แอร์ตรงเบาะได้นะครับ อ่าเกียร์ออโต้ wireless charger มีจอนะครับกล้องถอยหลัง navigator ต่างๆมีมาให้ครบมีสรุปมาให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ สามารถติดต่อเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะแล้วก็ด้านหลังคันนี้นะครับ นี่มันรองรับกับผู้บริหารนะครับ นะสามารถกดนะครับ ปรับเบาะนะครับกดเปิดอะไรต่างๆได้หมดเลย นี่นะฮะหรูหราหมาเห่านะครับมีแอร์ด้านหลังมีที่เสียบชาร์จแบตนะครับ ดูนะครับ สวยมากนะครับสวยมากนะครับมีม่านด้านหลังมาให้มีในส่วนตัวม่านด้านข้างมาให้นะครับ ตัวรถบางๆไฟท้ายนะครับสวยๆแบบนี้นะครับโลโก้ Camry เป็นโลโก้ Camry แบบใหม่ นะครับแบบนี้เลย นะตัวนี้จะเป็นรถมาจากนะฮะศูนย์ K Motor นะครับ นี่นะฮะด้านท้าย ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆนะครับ ยางอะไหล่นะครับ อยู่ครบนะฮะยางอะไหล่อยู่ครบนะครับเครื่องมือต่างๆอยู่ครบเลยนะครับแล้วตัวนี้คือ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากนะครับกว้างมากเลยนะครับ อ่านี่นะครับ สวยๆมีสรุปมาให้นะครับ นะด้านในนะครับผมดูนะฮะ scuff plate ยังไม่แกะพลาสติกเลย นะครับมีนะครับ memory seat เบาะนะครับ สองชุดนะครับกระจกเนี่ยพับไฟฟ้าออโต้ได้ด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าด้านข้างเป็นกระจกออโต้สี่บานเลยนะครับตัวนงตัวน็อตต่างๆเดิมๆเป็น push start นะครับ นะเดี๋ยว ผมสตาร์ทให้ดูนะ นี่นะครับ ออปชั่นฟังก์ชันก็ถือว่าเยอะดูเรือนไมล์นะฮะอย่างสวยมาก นี่สตาร์ทแล้วนะเสียงเยี่ยมมากเลยนะครับเลขไมล์นะฮะห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยหกสิบนะครับหน้าจอ touch screen แบบนี้ มี navigator นะครับ อ่าแล้วก็แอร์จะเป็นแบบ duo แยกอิสระซ้ายขวานะครับตรงนี้จะเป็นตัวนะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะ แอร์นะครับเป่า ก้นกับเป่าหลังให้นะครับกระจกตัดแสงนะครับ มีในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเปิดสรุปนะฮะ อ่าเปิดสรุปแบบนี้ นะครับ แบบนี้เลยนะฮะสวยๆนะเอาไว้แบบ อ่าวิ่งนะครับแถวทะเลนะดูดงดูดาวสบายๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับเอกสารต่างๆอยู่ครบเลยนะรถมือเดียวด้วยนะครับสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้าเห็นไหมปียี่สิบเอ็ดจดทะเบียนวันที่ยี่สิบสี่มีนาหกสี่ นะครับ นะสวยๆนะฮะ wireless charger เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับเพื่อนๆ ไปดูห้องเครื่องกันเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ รถเพิ่งเข้ามานะใครที่แบบได้ดูคลิปนี้นะครับสนใจรีบเลยนะครับตัวนุงตัวน็อตต่างๆไม่มีขยับเครื่องเงียบมากนะครับ นะเครื่องจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับกับตัว Hybrid นะครับ สองร้อยสิบเอ็ดแรงม้าเพื่อนๆเหยียบไปเลยนะฮะสบายๆสวยๆนะครับนี่เลยเสร็จแล้วนะครับนี่เลยนะฮะสนใจยังไงติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมอ่าก็ฝากด้วยแล้วกันกับ Camry สองจุดห้า นะครับ Hybrid Premium นะครับออโต้ปียี่สิบเอ็ดคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นกิโลค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะฮะใครที่สนใจติดต่อมาเลยนะครับก่อนนะครับจากกันก็นะครับ นะฝากกดติดตามอะไรให้ด้วยนะฮะ เป็นไงกันบ้างนะฮะคุณลูกค้าจากการที่ผมได้รีวิวนะครับกับเจ้าตัว Camry คันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่านะครับ สวยแน่นอนรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตัวรถเดิมๆนะครับเราการันตีบอดี้โครงสร้างอยู่แล้วที่แน่ๆนะลูกค้าประหยัดกว่าป้ายแดงประมาณ สี่แสนเลยทีเดียวนะครับตัวนี้รถนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะสวยๆสีขาวแล้วก็เป็นตัวพรีเมียมนะครับเบาะด้านหลังนี่คือแบบโหอย่างกับผู้บริหารเลยนะครับนะราคาค่าตัวที่ผมบอกนะฮะ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะฮะเครดิตดีฟรีดาวได้เลยนะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณหมื่นปลายๆนะครับเกือบเกือบสองหมื่นนะครับสนใจยังไงนะครับติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะฮะเข้ามาได้เลยที่เสรีไทยหกสิบสี่นะครับท้ายซอยเราเปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับก็ก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะนะครับเวลาเราลงคลิปใหม่ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะฮะแล้วมาติดตามชมนะฮะคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนกันต่อสำหรับวันนี้นะครับผมมะ เอส ซี Center Car ของเบ้งนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ